สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ จังหวัดของเรา สาระการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง โรงเรียนอนุบาลเซกาค่ะ และสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้จังหวัดของเรา เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องที่หนึ่ง ชื่อลักษณะภูมิประเทศภูมิอากาศของจังหวัด สอง คำขวัญของจังหวัด สาม ศาสนาและประเพณีของจังหวัด สี่ อาชีพและอาหารพื้นเมือง และ ห้า สถานที่สำคัญของจังหวัดค่ะ และวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ชื่อ ลักษณะภูมิประเทศ ภูมิอากาศของจังหวัดของเราค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆรู้หรือเปล่าคะว่า จังหวัดของเราชื่อว่าอะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 เฉลยค่ะ จังหวัดของเราชื่อว่าจังหวัดบึงกาฬ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ จังหวัดของเราชื่อ จังหวัดบึงกาฬ ค่ะ เมื่อเด็กๆรู้แล้วนะคะ ว่าจังหวัดของเราชื่อว่าอะไร ต่อไป ต่อไปเราจะไปดูลักษณะภูมิประเทศ ของจังหวัดบึงกาฬของเรานะคะ ถ้าดูจากแผนที่ประเทศไทยแล้วนั้น จังหวัดบึงกาฬของเราก็จะตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร มีพื้นที่รวมทั้งจังหวัด สี่พันสามร้อยห้า ตารางกิโลเมตร หรือ สองล้านหกแสนเก้าหมื่นหกร้อยยี่สิบห้า ไร่ด้วยกันนะคะ แต่ถ้าเราซูมมาใกล้ๆนะคะ เราก็จะเห็นลักษณะของจังหวัดของเราเป็นแบบนี้เลย อ่า นี่คือภาพแผนที่จังหวัดบึงกาฬของเรานะคะ ลักษณะของจังหวัดบึงกาฬของเราก็จะเป็นที่ราบสูงแยกได้เป็นสามบริเวณคือ หนึ่ง พื้นที่ที่เป็นคลื่นลอยลาด สอง พื้นที่ที่เป็นคลื่นลอยชันและเป็นเขาเป็นป่าธรรมชาติ และ สาม พื้นที่ที่เป็นภูเขาที่มีความสูงชันจากระดับน้ำทะเลตั้งแต่ สองร้อย เมตรนะคะ ซึ่งเป็นบริเวณเทือกเขาต่างๆนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆดูที่แผนที่นะคะ เด็กๆจะเห็นว่าจังหวัดของเราจะแบ่ง ได้เป็น แปด อำเภอ ซึ่งประกอบไปด้วย อำเภอที่หนึ่ง อำเภอเมืองบึงกาฬ สอง อำเภอปากคาด สาม อำเภอโซ่พิสัย สี่ อำเภอพรเจริญ ห้า อำเภอศรีวิไล หก อำเภอเซกา เจ็ด อำเภอบึงโขงหลง และ แปด อำเภอบุ่งค้าค่ะ และจังหวัดของเราทางทิศเหนือติดกับประเทศลาว โดยมีแม่น้ำโขงขวางกั้นอยู่นะคะ ทางทิศตะวันออกติดกับจังหวัดนครพนม ทิศใต้ติดกับจังหวัดสกลนคร และทิศตะวันตกติดกับจังหวัดหนองคายค่ะ แล้วเด็กๆรู้หรือเปล่าคะว่าโรงเรียนอนุบาลเซกาของเราตั้งอยู่ที่อำเภออะไรของจังหวัดบึงกาฬกันคะ ถูกต้องแล้วค่ะ โรงเรียนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งอำเภอเซกาของเรานั้นมีพื้นที่มากเป็นอันดับที่สองของจังหวัดเลยนะคะ โอ้โห ใหญ่มากๆเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็จะไปดูสภาพภูมิอากาศของจังหวัดบึงกาฬของเรานะคะ จังหวัดบึงกาฬของเรามีลักษณะอากาศจัดอยู่ในจำพวกฝนแถบร้อนและแห้งแล้ง ในเดือนเมษายนอากาศจะร้อนจัด และในเดือนตุลาคมอุณหภูมิจะเริ่มลดลงจนอากาศหนาวเย็นเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะรู้แล้วนะคะว่าจังหวัดของเราชื่อว่าจังหวัดอะไร และมีลักษณะภูมิประเทศภูมิอากาศเป็นอย่างไร สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ